คราวนี้มาดูในหัวข้อของ Vector Product ครับหรือหรือว่าอาจจะใช้คำว่า Cross Product ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของแรงที่เกิดขึ้นกับประจุในสนามแม่เหล็ก การ Cross Product นั้นเรียนก็คือการเอาเวกเตอร์เนี่ยมา cross กันครับ ก็คือ อ่าสมมุติว่าให้ตรงนี้เป็นเวกเตอร์ A กันแล้วกัน ตรงนี้เป็น A แล้วก็ตรงนี้เป็นเวกเตอร์ B ครับ A cross B จะได้เวกเตอร์ C ออกมาครับ แบบนี้ เราสามารถเขียนแทนเป็นสมการได้แบบนี้ครับ A cross B cross ก็คือเครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ เวกเตอร์ C ครับ ก็เวกเตอร์สามตัวนี้นะครับ ต้อง ทำมุมซึ่งกันและกัน คราวนี้ถ้าเราต้องการหาขนาดของเวกเตอร์ C ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ขนาดของเวกเตอร์ C เนี่ยนักเรียน เราสามารถเขียนแทนเป็นแบบนี้ครับ เขียนแค่ขนาด มันก็เอาเวกเตอร์ A กับ B เนี่ยมาคูณกัน เอาขนาดของเวกเตอร์ A กับ B มาคูณกัน แล้วก็คูณด้วยค่าของ sin เซตา sin เซตาตัวนี้เนี่ย ตัวของเซตาเนี่ยก็คือมุมของ เวกเตอร์ A กับ B ครับ คราวนี้เราจะใช้ มือของเรา <laughs> ใช้มือของเราแทนทิศทางของเวกเตอร์ครับ ให้นิ้วโป้งเนี่ยแทนทิศทางของของ ของเวกเตอร์ C นิ้วชี้แทนทิศทางของเวกเตอร์ B ครับ นิ้วกลางทิศทางของ แทนของเวกเตอร์ A ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใช้มือนี่แหละนะครับ ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของแรงเนี่ยเราก็ใช้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ โดยเวลาเรา หาทิศทางของมันเนี่ยนักเรียนต้องกางนิ้วชี้ นิ้วชี้นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยให้ตั้งฉากกัน มันถึงจะสามารถหาทิศทางของเวกเตอร์ได้นะ คราวนี้มาดูแรงที่เกิดขึ้นกับประจุในสนามแม่เหล็กครับเเราสามารถหาได้จากสมการ F เท่ากับ คิว วี บี ซึ่ง F V แล้วก็ B เนี่ยต้องตั้งฉากซึ่งกันและกันนะ ถ้ามันไม่ตั้งฉากเนี่ยนักเรียนก็ต้องแตก cross แตกไซน์ให้มันตั้งฉากกัน F ก็คือแรงที่เกิดขึ้นกับประจุนั้นๆ ส่วน V V ก็เป็นความเร็วความเร็วของประจุครับ แล้วก็ B ก็เป็นสนามแม่เหล็กครับ เดี๋ยวครูจะให้เรา ใช้มือใช้มือสองข้างครับ ในการหาทิศทางในการหาแรงที่เกิดขึ้นกับสนามแม่เหล็ก ในการหาแรงที่เกิดขึ้นกับประจุนั้นนะครับ ว่ามันไปทางด้านไหนนะครับ โดยครูให้จำแบบนี้ครับ ประจุลบให้ใช้มือซ้ายครับ ประจุบวกให้ใช้มือขวาครับ ให้นิ้วโป้งแทนทิศทางของ ของแรงที่เกิดขึ้นครับ นิ้วชี้แทนทิศทางของ ความเร็วของประจุนั้นๆ แล้วก็นิ้วกลางครับ นิ้วกลางแทนทิศของสนามแม่เหล็ก อ่ะทีนี้ถ้าเราเขียนแทนเป็นเวกเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ F V B เนี่ยต้องตั้งฉากซึ่งกันและกัน ดังนั้นเวลาเราใช้ ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเนี่ยนักเรียนต้องกางสามนิ้ว <laughs> สามนิ้ว ก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งเนี่ยให้มันตั้งฉากกันนะครับ คือถ้าถ้าเรากางไม่ตั้งฉากกันแล้วเนี่ยมันมองเวลามองหามองทิศเนี่ยเวลาเราพิจารณาทิศทางเวลาเราพิจารณาทิศของประจุเนี่ยมันจะพิจารณายากนะเพราะฉะนั้น พยายามทำให้นิ้วสามนิ้วนี้ตั้งฉากกันครับ เราต้องบอกก่อนอื่นต้องบอกว่าในหนังสือบางเล่มนี่เนี่ย เขาจะใช้แค่มือขวามือเดียวนะครับแต่ว่าครูแนะนำให้จำแบบนี้ครับใช้มือซ้ายเป็นประจุลบไปเลยครับมือขวาเป็นประจุบวก ถ้าเราใช้แค่มือขวามือเดียวเนี่ยนักเรียนต้องทำการกลับทิศอีกนะครับถ้าถ้ากลับทิศปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวมันจะสับสนนะว่าต้องกลับทิศบ้างไม่กลับทิศบ้างดังนั้น เพื่อจบปัญหาตรงนี้ก็คือซ้ายลบขวาบวกใช้แบบนี้ไปเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดู การหาทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นกับประจุก่อนนะครับ คราวนี้มาดูรูปนี้ก่อนนะเนี่ยรูปนี้ก็คือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเข้ามาในสนามแม่เหล็กครับ อิเล็กตรอนก็เคลื่อนที่เข้ามาครับเคลื่อนที่เข้ามาแบบนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะเนี่ยมันเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง <laughs> มันเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งนะครับมันเคลื่อนที่โค้งมาแบบนี้ มันเคลื่อนที่โค้งเพราะว่ามันมีแรงมากระทำกับอิเล็กตรอนนะครับทำให้อิเล็กตรอนนี้เนี่ยเคลื่อนที่เป็นแนวแนวโค้งวิถีโค้ง อ่ะอันนี้ก็เป็นทิศทางของอิเล็กตรอนครับ อิเล็กตรอนก็เคลื่อนที่เข้ามาแบบนี้ครับ เราจะเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งแบบนี้อ่ะทีนี้สมมติว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันครับ อันนี้ก็คือทิศทางของ ความเร็วของอิเล็กตรอนครับ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย สนามแม่เหล็กมีทิศทางพุ่งออกครับ ถ้าพุ่งออกครูใช้สัญลักษณ์เป็นจุดก็แล้วกันครับ สนามเหล็กพุ่งออก จะเห็นว่าถ้าเราใช้ตามกฎมือซ้ายนะประจุลบนะครับอิเล็กตรอนเป็นประจุลบเราก็ใช้กฎมือซ้ายทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นครับมันก็จะมาทางด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของแรงที่กระทำกับอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่โค้งมาแบบนี้ครับ โค้งมาแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกรูปหนึ่งครับ รูปนี้ก็จะเป็นอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเช่นกันก็เห็นว่ามันเคลื่อนที่เป็น วิถีโค้งแบบนี้เพราะว่ามันมีแรงมากระทำกับอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนนี้เนี่ยเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูการหาทิศของแรงที่กระทำกับประจุในสนามแม่เหล็กครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูการหาทิศของแรงนะครับที่กระทำกับประจุในสนามแม่เหล็กก็ประจุลบเนี่ยเราใช้มือซ้ายไปเลยนะครับประจุบวกใช้มือขวานิ้วโป้งแทนทิศของ F นิ้วกลางแทนทิศของ B แล้วก็นิ้วชี้ครับแทนทิศของ V คุณจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับสนามแม่เหล็กพุ่งออกเนี่ยเป็นจุดครับ ทิศทางของสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าพุ่งออกนี้เนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับลูกศรธนูครับนักเรียนถ้าเรามองด้านหน้าธนูนักเรียนอันนี้ตาของเราครับถ้ามองด้านหน้าธนูเราจะเห็นเป็นจุดครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นจุดเนี่ยแสดงว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยมันกำลังพุ่งเข้าหาตาของเรานะครับเพราะนั้น ในที่นี้เดี๋ยวครูจะเขียนเลยว่าสนามแม่เหล็กพุ่งออกจากกระดาษพุ่งเข้าหาตาของเรานะครับ เขียน แบบนี้กันแล้วกันครับถ้าเป็นจุด พุ่งออกครับพุ่งออกจากในนี้ต้องบอกว่าพุ่งออกจากกระดาษนะไม่ได้พุ่งพุ่งออกจากตาเรานะครับจำดีๆถ้าเป็นจุดสนามแม่เหล็กพุ่งออกครับพุ่งออกจากกระดาษ แต่ถ้าเป็นกากบาทครับเปรียบเสมือนกับว่าเราเนี่ยตาของเราเนี่ยกำลังมองด้านหลังธนูดังนั้น เราจะเห็นเป็นกากบาทแบบนี้ ถ้าเป็นกากบาทสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าครับพุ่งเข้ากระดาษ อ่าไม่ใช่พุ่งเข้าตาเรานะพุ่งเข้ากระดาษครับ เราจะเห็นเรามองด้านหลังธนูเราเห็นเป็นกากบาทครับเพราะนั้นสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหากระดาษ ทีนี้ เวลาเราหาทิศเราก็ใช้มือมือซ้ายมือขวานั่นเล่นเวลาเรากางนิ้วนะสามนิ้วนี้เราต้องตั้งฉากนะครับนิ้วนิ้วชี้อ่านิ้วชี้อยู่นี่ <laughs> นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งครับต้องตั้งฉากกันนะครับถ้าถ้าไม่ตั้งฉากเนี่ยแล้วถ้าเราไปอ่าถ้าไปงอนิ้วครับงอนิ้วอ่างอนิ้วแบบนี้ประมาณนี้ มันมันไม่ได้ไม่ได้นะมันหาทิศไม่ได้เพราะนั้นนิ้วของนักเรียนต้องตั้งฉากกันครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งต้องตั้งฉากซึ่งกันและกันครับทั้งทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะประจุลบก็ใช้มือซ้ายนะครับประจุบวกก็ใช้มือขวานะครับทีนี้เดี๋ยวครูใส่มันเป็นรูปเลยกันแล้วกันนะครับ อ่ะใส่มันเป็นรูปแบบนี้ สมมติว่าประจุลบก็แล้วกัน ประจุลบ เคลื่อนที่มาทางด้านนี้ เคลื่อนที่เข้ามา มาทางด้านนี้ครับ จงหาทิศทางของแรงที่มากระทำกับประจุลบอันนี้นะครับประจุลบก็มือซ้ายครับ คราวนี้ถ้าเป็นจุด ถ้าเป็นจุดแสดงว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกจากกระดาษ มีพุ่งออกถ้ายังจำไม่ได้ก็เขียนลงไปนะครับ พุ่งออก อ่ะคราวนี้ ประจุลบมือซ้ายครับ เอ่อมือซ้าย ก็คืออันนี้ครับอันนี้คือมือซ้ายนะครับกู ทำมาเป็นรูปแล้วนะครับจะได้เอามาใส่ในนี้ได้เลย อันนี้นะมือซ้าย นี่ครูก็ลากเข้าไปแบบนี้ ก็จะเห็นว่า นิ้วกลางเนี่ยเรียน นิ้วกลางมันพุ่งออกนั้นนิ้วกลางเนี่ยนักเรียนต้องต้องหมุนออกจากกระดาษนะครับเพราะว่าประจุลบเนี่ยเพราะว่าสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ยมันเป็นจุดถ้าจุดเนี่ยแสดงว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกครับนิ้วกลางเราก็ หงายหงายมือครับ <laughs> เอานิ้วกลางเนี่ยพุ่งออกมาแบบนี้นะครับนิ้วชี้ก็เป็นไปตามทิศของ V จะเห็นว่านิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งอันนี้มันชี้ขึ้นครับ มันชี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าทิศทางของแรงครับมันก็จะมาทางด้านนี้ครับ อันนี้คือทิศของ F อันนี้นะมือซ้ายครับมือซ้าย ขอมาเป็นรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นประจุบวกบ้างกันแล้วกันครับสมมติว่าให้ประจุบวก เคลื่อนที่มาแบบนี้กันแล้วกัน นี่มาแบบนี้เลย ประจุบวกเราก็ใช้มือขวาครับ มันเป็นจุดนักเรียนถ้ามันเป็นจุดเนี่ยเราก็กางสามนิ้วของเราเนี่ยให้ให้นิ้วชี้นิ้วชี้ของเราเนี่ยมันหันออกจากกระดาษนะครับ กางแบบนี้นะครับ อย่าลืมว่าสามนิ้วของเราเนี่ยนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยต้องตั้งฉากกันนั่นเลยนะถ้าไม่ตั้งฉากเนี่ยนักเรียนก็พยายามดัดนิ้วของนักเรียนให้มันตั้งฉากกันนะครับ อันนี้ครูทำมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ มือขวานะครับประจุบวกมือขวา อ่ะ ครูก็ ทำแบบนี้เลย นิ้วชี้เนี่ย นิ้วชี้ก็คือทิศของ V ครับ แบบนี้ เป็นไปตามทิศของ V นิ้วกลางอันนี้คือนิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางมันทิ่มออกมาจากกระดาษครับนะนิ้วกลางทิ่มออกมาจากกระดาษแล้วก็นิ้วโป้งมันมาทางด้านนี้ครับเพราะนั้นทิศของแรงนั่นเนี่ย มันก็จะมาทางด้านนี้ อันนี้เป็นมือขวานะครับ เวลาเราหาทิศครูแนะนำให้เราหมุนกระดาษครับหมุนกระดาษหมุนชีตจะง่ายกว่ามือของเราอยู่กับที่นะ ถ้าเรามัวไปหมุนตัวเราแล้วเนี่ยหมุนตัวหมุนมือเนี่ยยากครับหมุนกระดาษง่ายกว่า อ่ะต่อมา สมมติครูให้ประจุลบ เคลื่อนที่ไปทางด้านนี้บ้าง อันนี้ลบ นี่เลยเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ ลบมือซ้ายครับ ประจุลบมือซ้ายถ้าเป็นกากบาทแบบนี้แสดงว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันพุ่งเข้าหากระดาษครับ คราวนี้ถ้าเป็นประจุลบ ครูก็ใช้มือซ้ายเลยครับอันนี้ก็คือมือซ้ายนะครับ ซ้าย เห็นว่านิ้วกลางนั่นเองนิ้วกลางตรงนี้มันทิ่มเข้าหากระดาษ นิ้วชี้ชี้ไปทางด้านนี้ครับ ครูขอเอียงรูปนิดนึงครับ นิ้วชี้ชี้ไปทางด้านนี้ เห็นว่านิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งมันชี้ขึ้นครับ นิ้วโป้งครูงอนิดนึง <laughs> นิ้วโป้ง นิ้วโป้งมันชี้ขึ้นครับชี้ขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางของแรงครับ มันก็จะมาทางด้านนี้ครับ นิ้วโป้งจริงต้องตั้งฉากกว่านี้อีกนิดนึงนะ แต่ว่าเวลาเวลาถ่ายถ่ายครอปรูปมามันจะได้ประมาณแค่นี้นะ อันนี้โป้งชี้ขึ้นแบบนี้เพราะนั้นทิศทางของแรงก็จะมาทางด้านนี้ครับ อ่ะต่อมาเป็นประจุบวกบ้าง สมมติให้ประจุบวกนักเรียนมันเคลื่อนที่มาทางด้านนี้ก็แล้วกัน ประจุบวกมือขวาครับถ้าเป็นกากบาท เราคว่ำมือครับเราเอ่อทิ่มนิ้วนิ้วกลางของเราไปที่กระดาษครับ ครูก็ เขาว่าเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับนี่เราต้องทิ่มมาแบบนี้นะครับประจุบวกมือขวา แล้วก็ทิศทางของ V เนี่ยเป็นไปตามทิศทางของนิ้วชี้ครับ มันก็จะมาทางแบบนี้ ก็จะเห็นว่านิ้วชี้นิ้วชี้ไปทางด้านนี้ นิ้วชี้ไปทางด้านนี้ครับ นิ้วกลางทิ่มเข้าหากระดาษครับ แล้วก็นิ้วโป้งครับนิ้วโป้งมาทางด้านนี้ครับ นิ้วโป้งมาทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางของ F นั่นเนี่ยมันก็จะมาทางด้านนี้ครับมาทางด้านซ้ายมือครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือทิศทางของ F ก็ก็ลองต้องต้องลองทำทำมือของนักเรียนดูนะครับก็คือถ้าเราไม่ไม่ไม่ลองทำมือ หาทิศเนี่ยมันมันจะยากเลยนะครับในการมองทิศว่าทิศเนี่ยจะไปทางด้านไหน สรุปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้งแทนทิศของ F นิ้วกลางแทนทิศของ B นิ้วชี้แทนทิศของ V ครับ อ่ะเดี๋ยวลอง ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับคราวนี้มาดูข้อนี้ครับ ก็จะเห็นว่าประจุลบเนี่ยมันพุ่งมาทางด้านนี้ครับประจุลบเราใช้มือซ้ายครับแล้วถ้าเป็นจุดเนี่ยแสดงว่านิ้วกลางของเราเนี่ยมันพุ่งออกจากกระดาษครับก็ หงายมือนะครับนักเรียนก็เอามือของนักเรียนเนี่ยไปทาบกับกระดาษเลยอย่าลืมว่าสามนิ้วของนักเรียนก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งเนี่ยต้องตั้งฉากซึ่งกันและกันนักเรียนจะไปทำมือทำมือแบบนี้นะครับทำมือแบบนี้ไม่ได้ครับนักเรียนต้องการให้มันตั้งฉากกันครับอันนี้เดี๋ยวครูทำมาเป็นรูปแล้วนะครับก็ มือซ้ายครับนี่เลยมือซ้ายปั๊บมาทางด้านนี้ ก็เห็นว่า นิ้วชี้ไปทางด้านนี้นิ้วกลางอันนี้คือนิ้วกลางครับมันพุ่งออกจากกระดาษครับหันหน้าหันหน้านิ้วกลางเนี่ยพุ่งออกจากกระดาษก็เห็นว่านิ้วโป้งมาทางด้านนี้ครับ ดังนั้นทิศทางของแรงครับมันก็จะมาทางด้านนี้เวลาเราวาดทิศทางของแรงกับ V เนี่ยเรียนต้องวาดให้มันตั้งฉากกันด้วยนะแล้วเรียนอย่าไปสมมติสมมติอย่าไปวาดแบบนี้นะ แล้วบางคนไปไปวาดแบบเนี้ย F ผิดเลย ครับไม่ได้ F กับ V ต้องตั้งฉากกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นทิศทางของ แรงที่กระทำกับประจุลบ อันนี้โป้งก็แทนทิศของ F คราวนี้ถ้าเป็นประจุบวกบ้าง สมมติประจุบวกเคลื่อนที่มาทางด้านนี้ก็แล้วกัน จงหาทิศทางของแรงที่มากระทำกับประจุบวกว่ามาทางด้านไหนครับ ประจุบวกเราใช้มือขวาครับนักเรียนอ่ะมือขวา อันนี้คือมือขวานะครับ ครูก็เลื่อนรูปนี้มาเลยครับ ขวา หมุนมือยากหมุนกระดาษง่ายกว่าเพราะฉะนั้นหมุนกระดาษได้เลยนะของเรียนเป็นหมุนกระดาษนะครับ ของครูเป็นหมุนหมุนมือหมุนผ้าไปเลย ก็จะมาทางด้านนี้หรือครูเขียนกำกับไปด้วยก็แล้วกันอันนี้เป็นมือซ้าย อันนี้เป็นมือขวาครับประจุบวกมือขวา ก็จะเห็นว่า V มาทางด้านนี้ นิ้วโป้งเนี่ยมันชี้ลงนั่นแหละแสดงว่าทิศทางของแรงที่เกิดทำกับประจุบวกอันนี้มันชี้ลงครับ อันนี้ก็คือทิศทางของ F ต่อมา สมมติว่าครูให้ประจุบวกบ้าง มันเคลื่อนที่มาทางด้านนี้ เราเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กมันพุ่งเข้าหากระดาษคือถ้าเป็นกระบะแสดงว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งเข้าดังนั้นนิ้วกลางของนักเรียนเนี่ยนักเรียนก็ทิ่มไปที่กระดาษเลยครับนักเรียนวางนิ้วมือของเราเนี่ยเอานักเรียนวางมือของนักเรียนเนี่ยเอานิ้วกลางเนี่ยทิ่มไปที่กระดาษครับคว่ำมือก็จะเห็นว่า เราก็จะสามารถหาทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นได้ครับอันนี้คือมือขวานะครับประจุบวกมือขวา นิ้วกลางของนักเรียนทิ่มไปที่กระดาษเลย ดังนั้น ที่เห็นว่าทิศทางของแรงมันมาทางด้านนี้ครับ ก็เป็นไปตามนิ้วโป้งครับได้เลยนิ้วโป้ง อันนี้ตั้งฉากนะ นิ้วกลางก็ทิ่มไปที่กระดาษครับนิ้วชี้ก็มาทางด้านนี้ อันนี้เป็นมือขวา อย่าลืมว่า หมุนกระดาษง่ายกว่านะนักเรียนไม่ต้องไปแบบโอ้โหหมุนหมุนมือหมุนมือยากครับนะหมุนกระดาษง่ายกว่ามือของนักเรียนอยู่นิ่งๆครับอยู่เฉยๆแล้วก็หมุนกระดาษหมุน iPad เอานะครับแล้วก็มันก็จะสามารถหาทิศทางได้ง่าย สมมติว่ามีประจุลบอีก ประจุลบ เคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ก็แล้วกัน ประจุลบเราก็ใช้มือซ้ายครับ ครูก็เอามือซ้ายมาเลยครับมาทางด้านนี้ ก็เห็นว่าทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตาม ทิศของนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งชี้ขึ้นนั่นแหละแสดงว่าทิศของแรงครับ ชี้ขึ้นมาแบบนี้ เราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ